ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนก็คือวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะว่างทำมิสแกรนด์มีภารกิจมาให้เล่น การแกล้งพี่ชมและยายชา อันนี้ no drama นะทุกคนต้องบอกไว้ก่อน เพราะมันแค่แกล้งเล่นๆเฉยๆ แต่ว่ามันอาจจะแกล้งแรงไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไร เพื่อความสนุกสนาน เราไปดูกันดีกว่า ก็คือแกล้งว่าสองคนนี้ได้เป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ที่ใหญ่มาก แล้วให้เข้าออฟฟิศเดี๋ยวนี้เลย อะไรประมาณเนี้ย แล้วไปดู reaction กันว่าจะเป็นยังไง sorry นะ ตอนนี้นะคะเราก็จะทำการแกล้งพี่ชมนะคะ ไม่รู้ว่าจะรับสายหรือเปล่า ลองดู ฮัลโหล
จ้า
พี่ชมทำอะไรอยู่
พี่กำลังจะขับรถไปเอาของ
วันนี้ว่างไหม
วันนี้น่าจะไม่ว่าง เพราะว่าขนของด้วยอะไรด้วย แล้วเดี๋ยวต้องเข้าร้านปิ้งย่างด้วย
ไม่ก็เมื่อกี้อาม่าเพิ่งแยกตัวกับพี่แวนแล้วก็พี่เต๋าพอดีเข้าออฟฟิศแล้วคราวนี้เขาว่าบอกว่าอยากให้พี่ชมเข้าออฟฟิศด่วนๆเลย
ไปบอ ตอนนี้เหรอ
ใช่เพราะว่าเขาบอกว่ามีเซอร์ไพรส์เขาบอกว่าพี่ชมน่าจะได้เซ็นสัญญาพรีเซนเตอร์ตัวใหม่
โอ๊ยเสียงกูก็ไม่มี เย้ โอเค งั้นเดี๋ยวพี่ฝากน้องเอาของก็ได้วะกูไปละ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
มันเป็นยังไง
พี่ชมหนูล้อเล่น
โกรธมากนะ
อย่ากดหนูเขาบังคับมา
ไหนยังไงเล่า
เขาบังคับมา
ยังไงเล่า มันมีเรื่องยังไง
แกล้งพี่ชม
เอาเหรอ โอเค
โอ้ย
ลงไปเลย
แรงมากโดนงอนหนึ่งเนี่ยโทษ
ฮาเลย แล้วถ้าสมมติเมื่อกี้แบบวิดีโอคอลนะ หนุกหนาน
ก็อยากวิดีโอคอลไงแต่ว่าปกติเราไม่เคยวิดีโอคอลกันไงเดี๋ยวมันจะแบบเอ๊ะงงนะ
ก็จะเอะใช่ป่ะ ดาราล้อกันเล่น
โอ้ยเอ็นดูขอโทษนะ
ได้มากเดี๋ยวเราจะได้เห็นปีกัน
แรงมากไปโขกพี่โจเลยนุ่น
ก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะร้องโอ้โหเลย
โอ้โหเลยเมื่อกี้
เซอร์ไพรส์สุด
กรี๊ดละ
ๆเสียงก็ไม่ค่อยจะมีด้วยนะ
เอ็นดู
ผมนี่งงเลยครับ
โอเค แต่ยังไงก็ขอให้ได้เป็นพรีเซนเตอร์ปังๆสักทีเนาะ
ชัยโยโหย โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ไปเอาของก่อน
ได้ bye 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 ค่ะขับรถดๆ
bye bye สำเร็จละสำเร็จีเนาะ
สำเร็จ
สาแก่ใจสาแก่ใจยิ่งนัก
นิดนึงนิดนึง
เออ
ว่า
ทำไร
กำลังไปรับพะโล้
พี่แวนโทรหามึงยัง
หายแล้ว
ยัง
ยังไม่โทรทำไม
ก็เมื่อกี้พี่แวนบอกให้กูอ้วนบอกมึงว่าให้มึงรีบเข้าออฟฟิศเขาบอกว่ามีพรีเซนเตอร์แบรนด์ดังแบบอยากจะได้มึงเป็นพรีเซนเตอร์เขาจ้างล้านหนึ่งนะ
ว่า แบรนด์อะไรอ่ะ
กูไม่แน่ใจแต่เขาบอกว่าพรีเซนเตอร์ใหญ่ยังบอกไม่ได้เป็น secret
ไม่ได้บอกนะ
โทรหา
ไม่ได้โทรด้วย
อยู่กับใคร
กูคนเดียวเหรอหรือว่ามึงด้วย
มึงคนเดียวใช่
ในที่สุด
อะไร
ไม่เมื่อวานไปไหว้พระไง ไปขออะไรเงี้ย
ในหน้ามึงอะ
มึงอัดเสียงอะไรอยู่
<laughs> มึงไม่มีท่าทีตกใจเลยอะ มันเป็นแค่แพรง แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะคะมาดามหนูขอโทษ <laughs> เราลองโทรไปดีกว่า จะรับไหม
ฮัลโหลมา
ฮัลโหลเจ้ว่างไหม
คุยได้
มาดามทำอะไรวันนี้ว่างป้าอยากรู้
วันเนี้ยว่าง
โอเคไม่ก็เมื่อกี้อาม่าเพิ่งแยกตัวจากพี่แวนแล้วก็พี่เต๋าเพิ่งไปออฟฟิศมา
เออฮะ
แล้วเขาว่าบอกว่าอยากให้มาลีรีบเข้าไปที่ออฟฟิศ
หรอไปทำอะไรวะ
เห็นเขาบอกว่าแบบเป็น secret อะเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าจะไปเซ็นสัญญาพรีเซนเตอร์ตัวใหม่
อ๋อไอ้บ้านใหม่เองปะวะ เข้าไปเหรอเข้าไปได้แต่อาจจะต้องเย็นๆนี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยไม่อาบน้ำเลย
แรงมากไม่แต่ว่าไม่ใช่บ้านมหาเฮงตัวใหญ่มากเห็นเขาบอกใจหนักด้วย
หรอของเราเหรอ
ไม่ของพี่มาลีคนเดียว
มารีคนเดียวเหรอวะอะไรวะก็ต้องอาบน้ำไปแหละหรือจะไปชุดนอนได้
โอ้ยไปยังไงก็ได้เขาไม่ได้มีรูปเขาแบบเป็นเขาบอกเป็น secret
อ๋อเป็น secret เหรอได้ได้ได้เดี๋ยวเข้าไปงั้นน่ะหรือว่าต้องทักไปหาพี่แวนก่อน
พี่มาลี
อีดอกกูงงไปหมด
พี่มาลีหนูขอโทษ
อีดอกอีม่ามึงหลอกกูเหรอ
หนูขอโทษ
ดีนะกูไม่ไป
เขาบอกให้มาหลอก
ใครบอก
พี่โจ
พี่โจเหรอแล้วมาก
เขาอยากเห็น reaction ไง
ดีนะนี่นิ่งๆอยู่ว่าอะไรวะดีนะกูหนักกูไม่หนักหนักกว่าเพื่อนปะวะเนี่ย
ไม่นะพี่ชมหนักกว่า
ตายละ โอ๊ยดีนะไม่ขับรถไปแบบโอ๊ยเดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวไปเลย
แรงมาก
แม่แรงมากค่ะ
โอเคไว้เจอกันใน GrandTV นะคะ
โอเคไว้เจอกันค่ะ
อย่าโกรธมากนะ
เดี๋ยวจะรอดูเลยไม่โกรธไม่โกรธ
โอเคบ๊ายบาย
โอเคค่ะบาย
เกือบแล้วเกือบขับรถไปแล้ว
ใช่
โอ้ยวางสายเลยอะแรงมากวางสายเลยโอ้โหพี่โจโดนแน่ๆเป็นไงหลอกวันนี้นะคะก็สำเร็จนะคะ ขอโทษด้วยนะเพื่อนๆ <laughs> ไม่กดกันนะโอเอโอเอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูนะคะแล้วเราเนี่ยจะมีกิจกรรม แพร่งๆอย่างเงี้ยอีกแน่นอนก็ไปรอชมดูนะคะถ้าใครสนใจอยากจะติดตามนะคะอย่าลืมกดติดตาม GrandTV ด้วยนะจะได้เห็นแบบความสนุกสนุกความซนๆของพวกเราต่อไปขอบคุณมากนะคะตอนนี้มากก็ขอลากันไปก่อนนะคะบาย sorry นะ